แกงเรียง ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดเราก็จะนำกุ้งลงไปต้มให้สุก กุ้งสุกเราก็จะตักขึ้นมา แล้วนำไปโขลกกับเครื่องแกงเลียงทั้งหมดให้ละเอียดพอประมาณ ได้ประมาณนี้เราก็จะมาใส่ในน้ำที่เราต้มกุ้งไว้เมื่อสักครู่ เสร็จแล้วใส่ฟักทองลงไปต้มให้สุก ฟักทองสุกเราก็จะใส่บวบลงไป ตามด้วยเห็ด กุ้ง และปรุงรสชาติใส่รสดีลงไปนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลา รอให้เดือดเราก็จะชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วใส่ตำลึงลงไป ตามด้วยใบแมงลัก พอเดือดขึ้นมา เราก็จะปิดไฟ เป็นอันเรียบร้อย แกงเลียง